สำหรับท่านใดที่สนใจจะสนับสนุน Channel ตาณฑวะพยากรณ์นะครับ ตอนนี้เรามีระบบ Member สำหรับ Channel ตาณฑวะพยากรณ์ถึง สี่ ระดับ ระดับแรกเฮงเฮงห้าสิบ บาทต่อเดือน จะทำให้คุณนั้นได้ใช้ Sticker เฮงเฮงปังปังสำหรับ Channel เรา และทีมงานนั้นจะตอบคำถามคอมเมนต์ที่ท่านใดสงสัย ทีมงานจะตอบให้นะครับ ระดับที่สองโคตรเฮงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน ทีมงานจะขอบคุณ member ในระดับนี้ออกทางคลิปตอบคำถามจากดวงดาววันอาทิตย์ และคนที่สมัคร member ระดับโคตรเฮงขึ้นไป จะสามารถลัดคิว การส่งคำถามส่งดวงในรายการตอบคำถามจากดวงดาว ก่อนคนที่ไม่เป็น member ให้ได้ครับ ระดับที่สามซุปเปอร์เฮงเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน ก็จะได้ลัดคิว ก่อนคนที่เป็น member ระดับก่อนหน้านี้ รวมถึงสามารถส่งคำถามซ้ำมาได้ ทีมงานจะตอบให้ในคลิปนะครับ และสุดท้ายสนับสนุน สามพัน บาทต่อเดือน มาถึงระดับนี้ทีมงานก็ไม่มีสิทธิพิเศษอะไรจะให้แล้วล่ะครับ มีแต่คำขอบคุณอย่างสุดซึ้งที่สนับสนุน channel เราเท่านั้น สุดท้ายนี้ไม่ว่าคุณจะเลือกสมัคร member ในระดับไหน ทีมงานตาณฑวะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่สนับสนุนให้ channel ตาณฑวะนั้นดำรงอยู่ต่อไปได้นะครับ